ทดลองอาหารเสริมสารพัดชนิดที่ชีวิตมันเป็นยังไงคะคือเป็นคนที่ชอบทดลองเป็นคนที่ชอบตั้งแต่ชีวิตเป็นอะไรถึงต้องไปทดลองมันมีปัญหาอะไรกับชีวิตเริ่มอายุมากขึ้นแล้วตัวเองเริ่มเปลี่ยนแปลงครับเพราะดีที่ฉันเคยเป็นนางงามเก่าเพราะหลักฮะนางงามอะไรคะยังมีเขาอยู่มีเขาอยู่นางงามนุมมากแล้วก็ขวัญใจของแต่ละรุ่นดีฉันกินเรียบค่ะแลัตอนพศไหนต้องบอกพศไหนตอนที่ดิฉันเป็นรู้สึกจะพศสองห่นะคะ ต่ะใครเช็คชนดีดิฉันก็ได้เป็นฝันใจนะ,ะอ๋อเหรอครับเป็นนังกาน์ีงงนนะคะ <c oughs> อ๋อแสดง่าสมัยก่อนนี่ก็เป็นนังงานเดินสายเหมือนกันเขเรียกว่าเป็นหนึ่งในตองอูอ๋อเหรอครับ <c oughs> พออายุสักเริ่ม4ี่ห้าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเอ๊ะทำไมเราเริ่มอ่อนเพียแล้วก็ร่างกายเราเริ่ม เหมือนกับจะเป็นหวัดบ่อยอนะคะแล้วช่วงนั้นอาชีพข,ของนิชก็คือเป็นเลขาค,ครับเราจะมาไอ้ข้อๆแข้งๆเจ้านายก็เรียกไปพบว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนหน้าที่ค่ะก็เลยเริ่มรักตัวเองแล้วก็เริ่มดูว่าทําไมเราเราเริ่มป่วยทำไม40กว่าเป็นได้เร็วขนาดนั้นเพราะพี่เองก็รู้สึกแก่นะแต่รู้สึกแก่ปีนี้ จริงๆคือเพิ่งไปอเมริกากลับมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกปีที่ไปอเมริกาเนี่ยเด็กๆจะบอกว่าวิ่เดินตามพี่ไม่ทันเพราะี่พี่จะเดินเร็วมากนะครับแต่ปีนี้ต่างกันเลยครับพี่เดินตามพวกเขาไม่ทันปีนี้พี่จะขึ้นบันไดจะต้องโหนราวบันไดจะต้องร้องอึอะอึออาอะไรอย่างเงี้ยจะไม่คิดว่าเขาเดินเร็วเหรอฮะไม่ใช่เลยเพราะเป็นกลุ่มเดียวกันที่เขาเคยที่เขาเคยเดินตามเห็นความเปลี่ยนแปลงใช่แล้วตั้งแต่ จนถึง62เนี่ยพี่ไม่เคยแพ้ใครเลยอพอปีนี้ปี63เนี่ยพี่รู้สึกเลยรู้สึกเหมือนที่น้องรู้สึกเมื่อตอนอายุ40กว่าตา <จะ S 3> มหลักสัจธรรมนะ,ะก็คือเฮ้ยทาไมเราเพลียง่ายทําไมเราเหนื่อยง่ายทําไมเราอยากจะนั่งพักขนาดเข้าไปช้อปปิง้งในห้างเนี่ยพี่เอารถเข็นนะ่ะอุ้ยจริงๆโอ้เหนื่อยขนาดนั้นไม่อยากเดินแล้วก็ให้คนที่เขาไปด้วยเลยเข็นงานเยอะไปเปล่าไม่ได้มีเวลาพักพอรู้แต่ว่าเหนื่อย แต่อย่างคุณน้านัพพาก็ไม่ได้มีโรคประจาตัวไม่มีค่ะตอนนั้นแต่แต่รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยอาจจะเป็นเพราะว่าที่เขาบอกว่าผู้หญิงถ้าเป็นเมนูโพสแล้วก็วทองล้งสี่สิบเก้านั่นแหละค่ะเป็นตอนช่วงนั้นมันเร็วเกินไปเห็นความเปลี่ยนแปลงของสรีระแล้วเริ่มเริ่มมิตกเหมือนกันเพราะผู้หญิงก็ยังรักสวยรักงามใช่ถ้าคนรักสวยรักงามไม่แก่นะก็ต้องเรียกว่าก็ต้องลุกมาพัฒนาตัวเองแต่ยิ่งทํามันยิ่งสุดนะคะก็เริ่มเออเราอยู่ตรงนี้ ถนนนี้มันถนนสายอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นตึกชั้นไหนดิฉันก็วิ่งลอกมาหมดเครื่องสาอางก็เยอะอะไรก็เยอะค่ะก็มันก็ยังไม่ดีขึ้นคือต้องการจะเสริมอะไรก่อนอันดับแรกครั้งแรกเลยเนี่ยเราจะเสริมผิวพัธุ์ให้มันตึงตึงเหมือนเดิมอ๋อตึงอะมันจะไปตึงที่ที่หูก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงพอเปลี่ยนแปลงหนักหนักเข้าก็ไปพบแพทย์แพทย์กะบอกว่าช่วงนี้คุณมีอะไรที่มันผิดปกติ ทั้งระบบสืบพันระบบหายใจระบบอะไรก็เริ่ม,มใจของไม่ค่อยดีเลยนะอาจารย์ก็เอาละอะไรที่มันเปิดมาเจอก็อไปซื้อไปซื้อไปเป็นสมาชิกเข้าไปเป็นสมาชิกมากมายไก่ของมันยังไม่ค่อยดีขึ้นเลยอะ่ะมันได้แต่ทุกเราไปแค่ประมาณวันสองวันยังหาจุดไม่เจอแต่ตอนหลังนี่เริ่มรู้แล้วว่าเราเป็นูมงแพ้มาประชุมทีไรไม่ว่าจะเป็นมาฟังอาจารย์บรรยงบรรยายที่ไหนกลับไปเนี่ยขับรถเนี่ยเราเริ่มเสียศูนย์ลวเราขับรถมือเดียว แล้วเราจะจ้องหยิบกระดาษบ้วนบ้วนก็สังเกตตัวเองว่าเอ๊ะถ้าเป็นหวัดเนี่ยการเป็นหวัดนี่มันจะต้องมาจากคอระบบพวพนี้ไอก็ไม่ไอแต่ทำไมเสมหะมาจากข้างบนข้างบนก็ไปพบแพทย์ออกนาำมูกออกมาทางจมูกใช่ใช่แต่บ้วนทิ้งบ้วนทิ้งเราก็มีความสุขว่าอุ้ยมันเสียบุคลิกนะแต่เราเราไปพบลูกค้าแล้วเราไปนั่งบ้วนนั่งบ้วนเลยมันไม่สวยไม่สวยไม่งามไม่งาม ก็เลยไปพบแพทย์หูตาคอจมูกเขาก็บอกว่า <Okay. S 2> คุณเป็นภูมิแพ้นะอก็ถามว่าการเป็นภูมิแพ้เนี่ยมันจะหายทํำยังไงเขาบอกว่ามันไม่หายหรอกมันต้องกินยาตลอดชีวิตอเอ๊ะแล้วถ้ามันไม่หายจะรักษาทําไมใช่ไหมคะดีฉันก็เริ่มมีเคอ็งลับแม่ต้องดูแลถึงแม่รักษาก็ต้องดูแลก็ทานยาอาจารย์ทานยาเขาบอกว่าพอทานยาตัวนี้เนี่ยมันก็จะไปมี side effect ต,ต่อหัวใจนะมันจะบีบหัวใจ โอ้ถ้าบีบหัวใจก็อย่าเอาเลยเพราะว่าหัวใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ฉันรักมากแน่น,นอน,น,อนเพราะว่าร่างกายของคนเราจะอยู่ได้นก็ต้องหัวใจที่ดีใช่ไหมคะมันจะสั่งงานสั่งอะไรหัวใจมันต้องสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายก็เลยงดตัวนั้นก็กลับมาอีกมาหาอาหารเสริมอีกอื่หลังก็เริ่มมีไอเม็ดใสๆอะไรๆมา,ากลับไปเป็นสมาชิกทำโน่ทนทำนี่มันก็ยังไม่ดีขึ้นนะ ไอ้ไอ้ภูมิแพ้ไม่ดีขึ้นไม่ดีค่ะยังบ้วนทิ้งบ่วนทิ้งกันอยู่เลยอ่ะยังมีความรู้สึกว่ามันน่าเกลียดน่ะครับยาหมอก็ไม่อยากทานไมอยากทานอาหารซื่งตัวอื่นก็ไม่ได้ผลอ่าแล้วแล้วแฟนก็บอกว่าแล้วจะไปหาทําไมหมอเอาก็มันก็ต้องไปอ่ะไม่สบายไปไม่ไปหาหมอจะไปหาใครล่ะเพราะว่าอยู่ในเถียงกันอยู่นั่นแหละเฮ้ยทำไงดีล่ะเขาบอกอย่างนั้นคุณต้องออกไปอยู่ต่างจังหวัดอ่ะออกก็ออกทิ้งงานไปเลยไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่สามที่บรเดือนอากาศดีมีบ้านอยู่ต่างจังหวัดมันก็ดีขึ้น ตอนนี้เราก็คิดว่าเอ้ยเรายังอยากทํางานอ,อายุ <Yeah. S 1> ขนาดนี้เราจะมาหยุดทําไมเรายัง <Yeah. S 1> เห็นว่าคนอายุยม,มากมากก็ยังทํางานได้เลยค,คนที่หยุดทํางานแล้วเนี่ยสมองก็จะหยุดใช่ไหมคะอาจารย์ก็อ,อ่าก็เลยกลับมากลับมาเสร็จแต่วันนั้นโชคดีสามีเขาซื้อจานดาวเทียมก็เปิดดูช่องนั้นช่วงนี้ตอนแรกก็จะไปเจอของอะไรที่มันเยอะแยะไปหมดครับก็สมัครค่าสมัครซื้อใไรว่าอะไรดีซื้อหมด วันนั้นสามีเปิดเจอช่องบิมวันทันเดก็เข้ามาดูเขาบอกนี่นีเธอเธอมาดูอะไรบอกโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาบบกไม้บบกมือก็จะมาบินบินมาหมดแล้วไม่เอาไม่บงไม่บินไหมวะแล้วเราก็ถามแล้มันอยู่แถวไหนล่ะก็จดเบอร์แอดกก็โทรเข้ามาบริษัท เขาบอกว่าอยู่ตรงตึกอาเอสเฮ้ยมันใกล้นี่ถ้าอยู่แถวแถวไกลๆก็คงไม่ไปอาจารย์โชคดีที่มันใกล้อยู่รัชดาเหมือนกันเอาละมาได้เรื่องละก็เลยมาที่บริษัทมาขอเขาซื้อเขายังไม่ขายให้เขาบอกว่าต้องสมัครเป็นสมาชิกสมัครอีกแล้วเหรอฉันเบื่อแล้วเกินสมัครเนี่ยฉันไม่ชอบก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะยังไม่สมัครอยากจะศึกษาให้ดูดูให้แน่ไปซื้อหนังสือมาอ่านก่อนซื้อหนังสือของอาจารย์ว่า บิมเนี่ยใครเป็นคนทําและเป็นของใครอุยของคนไทยเราเริ่มรู้สึกเราดีใจเพราะเราเชื่อว่าคนไทยต้องไม่หลอกกัน <c oughs> นะคะก็ซื <c oughs> ้อหนังสือของอาจารย์ไปอ่านโอ้ความน่าเชื่อถือมีมากแล้วก็คนเป็นพิธีกรก็เป็นดรเสรีซึ่งเราก็รู้ <c oughs> สึกวรัเรา,าท่ <c oughs> านอยู่แล้วเ <c oughs> พราะเราเคยฟังบรรยายท่านเป็นวิทยกรให้กับบริษัทอยู่ด้วยเริ่มใจชื้นมาสมัครเขาบอกว่าคุณอยู่เขตไหน อยู่นนทบุรีเขาก็หาตัวแทนที่นนทบุรีให้อก็เลยได้สมัครบีแล้วได้ทดลองรับประทานย่งไม่ไม่ทธาซื้อไปเก็บซื้อไปแล้วเก็บอีกมั่นใจยังไม่มั่นใจหรอไปเปิดกล่องดูเอาดีไม่ดีวะเนี่ยเอาไปให้คนอื่นก่อนไม่เดี๋ยวดก่อนทราบไหมคบว่ามันทํามาจากอะไรยังไงศึกษาแล้วทราบอุ้ยอ่านอ่านขนาดน่าอ่านประวัติของคนที่ทําด้วยอาจารย์ทำอะไรมาจากใครนำอาไรรู้หมดนล้วงศรัทธาตรงไหนรู้ไหมคะส่งแขกกับมังคุด สองตัวนี้พ่าเล็กๆนแม่เคยสอนว่าถ้าเป็นบิดหรือเป็นอะไรให้ฝนเปื่อกมังคุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยสึกแต่เอาไปแจกเขาก่อนเอาไปให้คนที่เป็นพูมิแพ้ก่อนคนละสิบสิบสิบเมตรขอซื้อไปแล้วไปให้เขาไปดูตะเภาให้เขาไปดูตะเภาแล้วไปพิสูจน์กับเขาใช่ใช่ใช่เขาก็บอกว่าจะขออีกเขาบอกไม่ได้แต่ต้องซื้อพอเขาบอกว่าเขาเขาได้ผลใช่เราก็เลยบอกให้ซื้อกลับมาทาน อ่าฮะนี้ลองเองละทานที่ไหนไปนครนายกกลับบ้านไปไปนอนรักษาตัวที่นั่นก่อนอาจารย์เช้าสามกลางวันสามเย็นสามแล้วก่อนงคุดอีกหนึ่งซองเพราะมังคุดอร่อยมากน้ำมังคุดนะปิ่มไปบิ่มปรากฏว่าลุ่งขึ้นสลบโอ้โหอ่อนเพียเปี้ยไปหมดเลยนี่มือวันเดียววันเดียววันวันลุ้งขึ้นมันโอเวอร์ดูอ๋อให้ทานแค่ที่เขาแนะนำนะคะครั กอกลัดีชันทานซะชุ่มปอดเลยแต่จริงๆมันไม่มีโอเวอร์โดสเพราะว่ามังคุดมันมันไม่ขอโทษอาจางค่ะอีกวันเดียวหายค่ะลุกขึ้นไปถวายสังฆทานได้อืวิดีใจเริ่มดีใจแล้วพอมาอีกวันหนึ่งเฮ้ยทำไมตาเราไม่คันปกติดีฉันตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยตคันตาคันตามากตื่นมาเลยว่าต้องทำอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะตาแห้งด้วยแห้งด้วยแล้วก็เหมือนทรายอยู่ในตาคือความสุว่า เริ่มเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นก็เริ่มทานต่ออืมแล้วตอนนี้ทานต่อนองมาเป็นระยะนานเท่าไหร่ละครับตอนนี้ถ้าฉันจริงก็คือประมาณสักหกเดือนหกเดือนละล่าอาการทั้งหลายที่มีอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างขับรถสบายขับรถสบายไม่ต้องไม่บ้วนไม่ถุยเลยใช่ไหมไม่บ้วนไม่ถุยเลยอืมเจาแม่กระดาษที่ชื่อเลยไปไหนต้องเป็นกล่องล้วงขึ้นบ้วนวันนี้ไม่มีไม่มีไม่มีอาการเหล่านั้นละ ขับรถสบายขับรถสบายตาก็ไม่คันไม่คันภูมิแพ้เจอฝุ่นเจอแต่เพียงแต่ต้องระวังลมนิดหน่อยเพราะหมอก็บอกว่ามันจะเป็นต้อลมต้องให้ระวังดูแลสุขภาพดีขนาดนี้นี่เห็นผลเลยเหรอฮะว่ามาจากสาเหตุบิมตอบโจทย์ได้อะคิดว่าต้องใช่คิดว่าต้องใช่ต้องใช่เพราะใช้มาหลายอย่างแล้วนี่เนาะแต่มันไม่หายแต่พอใช้ตรงนี้มันหายมันก็น่าจะใช่ล้าจะรับหลังจากใช้แล้วแนะนําให้คนอื่นที่ใกล้ชิดใช้บ้างไหมแนะนําค่ะค่ะ น้องชายอ๋อเหรอคะน้องชายมาเป็นมากน้องชายโทรมาจากซาอุดีว่าพี่ผมจะกลับเมืองไทยะพี่พาผมไปหาหมอหน่อยหมอที่ซาอุจะผ่าตัดผมแล้วจะขูดที่ดั้งจมูกผมเพราะผมเป็นลักษณะไสนัดแล้วก็เหมือนกับมีเนื้องอกอยู่ข้างในคืออักเสบมากพอกลับมาดิฉันพาเข้าไปหาหมอก็มีการนัดผ่าตัดและก็ผ่าด้วยพอผ่าเสร็จแล้วดิฉันก็บอกว่าน้องมันี่พี่จะพาไปรู้จักดิน เขาก็มาครับแล้วปรากฏว่าดิฉันก็ให้เขาจัดการเรียบร้อยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาโทรทางไกลมาบอกขอบคุณมากที่ตอนนี้ร่างกายผมดีขึ้นผมไม่ได้ทานยาหมอที่เตรียมมาสามสี่เดือนเลยผมทานแต่ตัวนี้เขาโทรมาขอบคุณมากโอ้นี่ถ้าเกิดรู้ตัวก่อนแทบอาจจะไม่ต้องอาจจะไม่ต้องผ่าตัดก็ได้เนะถ้าเกิดดูแลมาก่อนหน้านี้ไม่ต้องผ่าตัดแล้วมีความสุข่า ขาขอบคุณมากแล้วทาให้เขาจิตใจดีแล้วก็หน้าที่การงานเขาขยับขึ้นเขาก็ขอบคุณมากเลยคืออย่างหลายคนที่บอกว่าได้ได้กินบิมแล้วเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายดีขึ้นแต่จิตใจที่อยากมีชีวิตอยู่เนี่ยมันดีขึ้นคือบ,บางทีชีวิตที่มันทุกข์ทรมานกับโรคภัยไข้เจ็บคับรู้สึกว่าจะอยู่ไปทําไมเนี่ยไม่อยากอยู่มันลำคางใจใช่แต่าอการของที่นันทภานี่ไม่ได้ไม่ได้เป็นป่วยเป็นโรคอะไรแต่มีความหงุดหงิด มันหดหงิดโอ้โหหูหดมากมากจังเลยมันน่ารําคาญจริงๆเลยเพราะไม่เคยเป็นมาก่อนเด็กๆก็ไม่เป็นสาวๆก็ไม่เป็นแต่มาเป็นตอนอายุมากก็แปลกมากก็เป็นโรคที่เป็นอาการที่ที่ไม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 ่ได้หาเจอได้ง่ายๆแล้ววันนี้อธิบายกับคนที่รู้จักยังไงบ้างฮะก็บอกเขาว่าสิ่งที่เราต้องการที่สุดคือสุขภาพครับเงินเนี่ยหาอไรหาได้นะดิฉันกล้าท้าเลยอืหาได้แต่สุขภาพมีนหายยาก แล้วเสร็จแล้วคนที่เขาแนะนําให้ดูบิมวันแนเดดเนี่ยเขากินมังคุดผ่าคะใช่ค่ะให้ค่ะอ๋อเหรอคะให่ทานด้วยแล้วเขาก็จิตใจดีขึ้นใช่ไหมนะและสิ่งหนึ่งที่มันจะได้เป็นผลพลอยได้มาก็คือเรื่องของผิวพรรณโดยโดยสุดตัวรู้สึกไหมครับก็รู้สึกว่าผิวมันเนียนเนียะบางทีเราเราเราลูปขาหรือลูปแขนตัวเอ้เราก็ยังนิ่มอยู่นะเาป็นแบบวยงามนต์บาารประโยคนี้ใช่ไหมคะเห็นผลไหมเออเราก็จะหกสิบแล้วเราคงยังไม่ไม่ ไม่ไม่เ็วร้ายเท่าไหร่แล้วเนะคิด่าเราคงกลับมาสวยได้นะจ๊ะไม่ใช่กลับมาสวยตตนนี้ยังสวยอยู่อยู่ตอนนี้ก็จะหกสิบแล้วนะเป็นคึ่งย่าแล้วนะคะบอกว่าว่าวความงามยังปรากฏให้เห็นไงมันสบายใจค่ะจ๊ะอะไรมันมันซื้อไม่ได้อะความสบายใจเนี่ยแล้วเวลาเพื่อนฝูงถามว่าทําไมทานบิมบิมมันทํามาจากอะไรและอธิบายเขายังไงได้ดิฉันอธิบายได้เลยเพราะดิฉันศึกษาก่อนว่าบิม เป็นสินค้าของเมืองไทยที่ดีที่สุดนะคะหนึ่งเงินไม่รั่วไหลด้วยดิฉันบอกแล้วดิฉันเป็นคนที่ศรัทธาอะไรที่ทําจากเมืองไทยเป็นคนที่ค่อนข้างจะคอนเซอร์เวทีฟหน่อยว่ายังไงที่ต้องอมอ่ะชาติยมแล้วคนที่ทำเนี่ยก็คนไทยทั้งนั้นนักวิจัยก็คนไทยเรามีความรู้สึกว่าแล้วคนไทยก็คงไม่หลอกคนไทยเพราะที่ฉันถูกหลอกโดยคนต่างชาติมามานานแล้ว อาแล้วเขาไม่สงสัยหรอครับเอ้ยมันจะทําจากสเตียรอยไหมมียามีทุกอย่างคําถามเช่นนี้มีคําถามเช่นนี้แล้วไม่ใช่แต่เฉพาะบิมตัวนี้นะแล้วมีอีกตัวหนึ่งข้อเข่ามีคนเนี่ยเขาเป็นมากครับเขาไปเจอกันที่นครนายกมีฉันบอกพี่พี่ลงทุนแค่นี้นะเอาไปเลยกระปุกเดียวดีเลยอย่างนั้นหมอคนนั้นพี่ผ่าตัดแล้วนะพี่จะต้องผ่าตัดเข่าพี่ต้องลองพี่เงินแค่นี้ที่หาได้ นะคะลองดูปรากฏว่าเขาโทรมาสั่งอีกสองก็นําไปให้เขาแล้วแล้วไม่ต้องผ่าตัดด้วยไม่ต้องผ่าตัดี่ยกำลังจะไปเยี่ยมเขาเนี่ยพิเศษจริงๆเลยตอนแกเขาก็ไม่เชื่อเพราะญาติพี่น้องเขาบอกให้ระวังกลัวจะเป็นสเตียรอยเขาเป็นไปไม่ได้เขาบอกเขาทานอยู่อีกที่ข้อหนึ่งเราบอกว่าก็ลองดูเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าคนไม่ป่วยเอาไปให้เขาทานเขาจะไม่ศรัทธา ด้วยเหตุนี้รายการของเราถึงต้องมีแขกรับเชิญที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงเพราะเนื่องจากว่าถ้าเรานั่งพูดไปเฉยๆว่าบินดีอย่างนั้นบินดีอย่างนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นการโกหกหลอกลวงเพราะฉะนั้นเราจึงต้องการให้ผู้ที่มีประสบการณ์ตรงมาเจอกับตัวเองเลยเรานะคะเอาละค่ะฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยสิคะที่หลายคนอาจจะกําลังเดือดร้อนอยู่ในตอนนี้ค่ะก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าท่านคิดว่านะคะคิดว่าร่างกายท่านมีปัญหาท่านอยากจะรักษาสุขภาพไว ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพใจถ้าลองเข้ามาบิมเนี่ยดีที่สุดสําหรับคุณเลยนะคะเพราะดิฉันได้ได้รับการตอบสนองมาแล้วว่าบิมเนี่ยไม่ไม่ทำให้ดิฉันผิดหวังครับเพราะการผิดหวังไม่ใช่เรื่องที่ท้อแท้คนเรามันผิดหวังกันได้ค่ะแต่ดิฉันคิดว่าคนเราผิดหวังนั่นแหละมันจะเป็นครูที่ดีมันจะต้องเจอสิ่งดีแล้วจิตของดิฉันเนี่ยป่ารถนายอยู่อย่างเดียวว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงโครคภัยไข้เจ็บจะมาอย่างไงฉันไม่ยอมแพ้เ <Ừ. S 2> พราะพ่อเคยสอนว่าชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นไปนะลูกถ้า<แ>ชีวิตไม่ดิ้นก็สิ้นใจอพอดีฉันก็ถึงบอกว่าทุกคนต้องมีความหวังเป็นผู้หญิงก็อย่าท้อแท้ผู้หญิงเป็นผู้นําโลกเป็นผู้นําประเทศทุกวันนี้ก็เพราะผู้หญิงเพราะนั้นเราต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาให้กับตัวเองเราอย่าคิดว่าเราจะต้องหยุดอยู่แค่นี้หมอให้ฉันกินแค่นี้อันนั้นเป็นหน้าที่ของหมอหมอบอกว่ากินไปแล้วจะต้องเป็นอย่างนี้ไม่จําเป็นเราเสริมได้